รายการเรานี่เป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันหายดูกันอย่างดีเลยดูกันอย่างเดียวปิดกั้นกันมองเห็นเลยรองโจ๊กก็ฟ้องรองเต่าหมิ่นประมาท นะทนายรองโจ๊กก็แถลงข่าว จะแฉเปิดโปงตำรวจเปิดโปง เส้นทางเงิน ว่านอกจากรองโจ๊กจะมีเส้นทางเงินแล้วเนี่ย นะ ทั้งตำรวจทั้งพลเรือนข้าราชการก็มีเส้นทางเงินเกี่ยวกับพนันออนไลน์เมื่อวานนี้นะครับ ก็พูดง่ายทนายรองโจ๊กจะแฉเส้นทางเงิน เว็บพนันออนไลน์ ซึ่งฟังแล้วเข้าใจว่าเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวานนี้ผมฟังดูก็ตื่นเต้นดีนะครับ นะ ผมอยากให้ทนายรองโจ๊กและรองโจ๊กเปิดเผยมาเลยครับเส้นทางเงิน <coughs> รออยู่ครับเปิดกี่โมงครับ อันนี้ก็เรื่องรองโจ๊กนะแล้วก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ หายตัวไปแล้วก็ พ่อแม่ตามหาสุดท้ายไปโผล่ที่มาเลเซียโดนจับ นะโดนจับอยู่ที่มาเลเซียน้องผู้หญิงคนนั้นนะฮะ น้องคนนี้หน้าตาดี ไปประเทศมาเลเซีย ไปอยู่ครั้งละ1 เดือน ก็คือไปทำงาน นะสาวๆสวยๆหน้าตาดีไปอยู่มาเลเซียไปทำอะไร ผมก็พอทราบอยู่นะฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็ไปอยู่ในร้านคาราโอเกะ นะไปเป็นอะไรเขาเรียกอะไร สาวให้บริการต่างๆ PR อะไรต่างๆขออนุญาตพูดจาสุภาพแล้วกันเพราะว่า มันมี FC ผมอยู่ที่มาเลเซีย ก็หน้าตาดีเนี่ยนะครับ สาวหน้าตาดีๆเนี่ยไปมาเลเซียเนี่ยรายได้ดี มันมีงานที่เกี่ยวกับ เขาเรียกอะไร PR อะไรแบบนี้แหละ น้องผู้หญิงคนนี้ก็ไปครั้งละ1 เดือนขออนุญาตไม่เปิดเผยชื่อแล้วกันนะ รายงานข่าวแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้แจ้งผมเมื่อวานนี้ว่าน้องคนนี้เดินทางออกผ่านตม.ทางภาคใต้ นะครับมีภาพมีรูปอะไรชัดเจนนะครับ น้องคนนี้ไม่ได้ไปที่กาญจนบุรีไม่ได้ไปที่พม่านะครับ น้องคนนี้ไปที่ทางภาคใต้ และเดินทางโดยสมัครใจนะครับไม่มีใครบังคับนะ น้องผู้หญิงคนนี้ น้องคนสวยหน้าตาดีก็ไปทำนะงานเกี่ยวกับเรื่อง PR เนี่ย นะส่วนใหญ่ นะครับแต่รายนี้จะไปทำหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่ผมมีข้อมูลเนี่ย FC ผมเนี่ยน้องสาวๆสวยๆเนี่ยก็ไปทำเป็น PR รายได้ดี นะครับ เห็นได้ข่าวว่า ก็ตอนนี้ก็ทราบแน่ชัดนายจ้างก็รายงานแล้วนะครับโดนตำรวจจับอยู่ นะปลอดภัยดีแต่ไม่รู้ว่าโดนตำรวจจับข้อหาอะไร นะครับ ก็ติดตามกันต่อไปอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะคนไทยที่ลักลอบเข้ามาเลเซีย ผู้หญิงหน้าตาดีๆสวยๆเนี่ยนอกจากจะลักลอบเข้าญี่ปุ่นลักลอบที่เกาหลีแล้วก็ที่มาเลเซียนี่ก็เยอะฮะ ใครหน้าตาดีไปที่นี่ก็รายได้ดี นะครับเป็นงานบริการนะฮะ ส่วนจะบริการแบบไหนก็ นะไปคิดเอาเองแล้วกันก็ส่วนใหญ่ก็ นะ อยู่ตามผับตามบาร์ตามอะไรแล้วยังมีพวกที่ไปแล้วไปทำนวดแผนโบราณอะไรก็มีนะฮะ นะ FC ผมเมื่อคืนนี้โทรมาจากมาเลเซียก็เล่าให้ฟัง นะถ้าใครสวยใครสวยมากๆเนี่ยไปต่างประเทศเนี่ยรายได้ดีคนสวยคนงามนะ ว่ากันไปก็ไม่มีใครลักพาตัวอะไรนะครับเรื่องนี้ก็ผ่านไป เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาคุยเรื่องบิ๊กโจ๊กดีกว่า นะครับแหล่งข่าวที่ผมได้มานะครับ นะก็อยากจะคุยเรื่องคดีบิ๊กโจ๊กและก็ลูกน้องเขาที่โดนกล่าวหา เกี่ยวกับคดีเว็บพนัน เตาปูน นะครับ เว็บพนันมี2เว็บเว็บมินนี่ นะครับ ลูกน้องคุณโจ๊กและก็คุณโจ๊ก ส่งเรื่องไปที่ปปช.แล้วอันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอยู่ที่ปปช.ก็คงไม่มีอะไรคืบหน้าเพราะปปช.กว่าจะสอบสวนเนี่ยกว่าจะอะไรต่างๆไต่สวนเนี่ยใช้เวลา2 ปียังขยายได้1 ปีก็เท่ากับว่า ถ้าจะดองเรื่องคุณโจ๊ก สมมุตินะสมมุติ ดองเรื่องก็ดองได้3 ปีก็3 ปีนี้คุณโจ๊กก็ ไม่มีอะไรครับเพราะว่าปปช.ดองเรื่องได้ถึง3 ปี นะสมมุติว่าจะดองนะ ดองเรื่องคุณโจ๊กได้3 ปี แต่ถ้าไม่ดองเนี่ยเร่งรัดการไต่สวนเนี่ย มันก็สามารถที่จะ ชี้มูลหรือยุติเรื่องไม่น่าจะเกิน6 เดือน ผมก็มีเพื่อนอยู่ในปปช.เขาบอกแต่ถ้าจะดองเรื่องสมมติจะดองเรื่องนะจะช่วยคุณโจ๊กเนี่ย สมมตินะอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะก็ดองได้3 ปี3 ปีนี้ นะคุณโจ๊กก็สบายๆครับ ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า นะแต่ถ้าเกิดว่า จะทำงานกันจริงๆนะครับคดีคุณโจ๊กเนี่ย ตำรวจก็ทำงานมาเรียบร้อยแล้วผมได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้เนี่ยก็ใช้เวลาไม่เกิน6 เดือน นะ6 เดือน8 เดือนนี้ก็ชี้มูลได้เลยหรือว่าจะยุติเรื่องแต่ถ้าจะดองเรื่องช่วยคุณโจ๊กนะสมมุตินะเป็นเรื่องสมมุตินะ3 ปี นะครับ นะคดีที่ปปชเนี่ยไม่ค่อยจะมีความคืบหน้าเลย ผมเองก็มีลูกความโดนดำเนินคดีอะไรต่างๆแจ้งความช้ามากครับ <coughs> คดีปปชเนี่ยตรวจสอบการทุจริตเนี่ยช้ามากปปทก็เหมือนกันช้ามากครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นที่พึ่งให้ประชาชน ได้หรือไม่ นะ ไม่รู้ว่าจะเป็นที่พึ่งกับประชาชนได้หรือไม่ครับมันช้ามากจริงๆครับ ช้าจริงๆครับช้ามาก พี่น้องคิดว่าปปชจะเป็นที่พึ่งประชาชนได้ไหม ยาก ผมไม่รู้สอบสวนอะไรกันนานเหลือเกินอ้างว่าเจ้าหน้าที่น้อยอำนาจก็อยู่กับปปช9คน คนอื่นไม่มีอำนาจครับพี่น้องครับเข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดด้วย จุกรูจุกรูครับ รักพี่เด ก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่เดด้วยครับอย่าดูเฉยๆนะครับ ช้ามากๆครับ เพราะว่าผมมีอยู่หลายคดีอยู่ทั้งปปทปปชอะไรเนี่ย ถ้าถามผมส่วนตัวนะ หวังพึ่งได้หรือเปล่า นะช้าครับ แล้วก็ยังมีข่าวลือว่า มีการวิ่งเต้นได้หรือไม่เราก็ไม่รู้นะบางคนก็พูดว่าวิ่งเต้นได้ดูตามข่าวดามอะไรต่างๆบางคนก็บอกวิ่งเต้นได้แต่ผมก็ไม่เชื่อเท่าไหร่นะก็มีข่าวลือแบบนั้น นะครับเราก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าผู้ต้องหา โอนเงินจ่ายค่าเครื่องบินค่าเดินทางให้กับเจ้าหน้าที่ปปชผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับการจะเอาคนใหญ่คนโตตำรวจใหญ่ตำรวจโตนักการเมืองใหญ่นักการเมืองโตเข้าคุกนี่มันยากนะ ฝ่าจะฟ้องร้องฝ่าจะสอบสวนอะไรต่างเนี่ยมันดูยากนะมันไม่เหมือนกับการดำเนินคดีชาวบ้าน ชาวบ้านปั๊บปั๊บปั๊บติดคุกแล้ว นะ แต่คนใหญ่คนโตทั้งตำรวจใหญ่ข้าราชการใหญ่นักการเมืองใหญ่กว่าจะเอามันติดคุกได้ยากนะก็มีข่าวว่ามีการวิ่งเต้นบ้าง ซึ่งไม่รู้จริงหรือเท็จอะไรต่างๆผมก็ไม่รู้ นะครับ นะบางคนถามว่าองค์กรอิสระเป็นของใคร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน บางคนบอกว่าองค์กรอิสระทำงานตามใบสั่งหรือเปล่าครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เมื่อวานนี้ ไอ้กกต.เขาบอกแล้วเขาไม่ได้รับใบสั่งใครในการยุบพรรค ก้าวไกลเขาก็บอกว่าเขาทำตามกฎหมายหลักฐานมันชัดเจน คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญบอกระบุชัดเจนว่าพรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครองเพราะฉะนั้นก็ต้องส่งให้ยุบก็แค่นั้น พอฟังเขาพูดแล้วเนี่ย 99.99 ก็คือยุบแค่นั้นแหละ นะปปช.มีใบสั่งใครหรือเปล่าไม่รู้พี่น้องก็ดูเอาแต่ผมว่า ก็หวังพึ่งยากอยู่นะ หวังพึ่งยากนะ คดีใหญ่ๆประชาชนสนใจแม่งก็ใช้เวลานานเหลือเกิน นะ แล้วเนี่ยถ้าเกิดอย่างคดีบิ๊กโจ๊กเนี่ย ประชาชนให้ความสนใจนะ ผมจริงๆนะผมก็อยากจะให้เขาเร่งสอบสวนนะถ้าไม่มีมูล บิ๊กโจ๊กไม่ทำผิดก็สั่งไม่ฟ้องอะไรไปยุติเรื่องถ้ามีมูลก็ชี้มูลก็ส่งศาลไปให้ศาลตัดสินมันจะได้จบ ปล่อยคาราคาซังให้ ทั้งรองโจ๊กรองเต่าทะเลาะกันอยู่นั่นเนี่ยเถียงกันไปเถียงกันมา แถลงข่าวกันไปแถลงข่าวกันมานะครับคดีไม่ไปถึงไหนเลย ประชาชนก็อยากจะรู้ว่า รองเต่ากับรองโจ๊ก ใครคนจริงใครคนดี นะใครเป็นโจรใครชั่วใครเลวผมก็อยากรู้นะ ว่าสองคนเนี่ยใครเลวใครชั่วนะ อยากรู้นะครับ อยากรู้ นะ แหล่งข่าวที่ผมได้มาพนักงานสอบสวนเนี่ยมีหลักฐานว่าเส้นทางเงิน ไปถึงรองโจ๊ก และตอนที่เขาไปยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอออกหมายจับเนี่ยก็มีเส้นทางเงินถึงรองโจ๊ก นะแหล่งข่าวนะ แล้วก็ รองโจ๊กก็มีหน้าที่อธิบายเส้นทางเงินต่างๆนะครับว่าไปเกี่ยวข้องอย่างไรทำผิดหรือไม่อย่างไรคือรองโจ๊กยังมีสิทธิ์สู้คดีได้อย่างเต็มที่ในชั้นนี้ถือเป็นผู้บริสุทธิ์แหล่งข่าวที่ผมได้มา และการที่ศาลอาญาไม่ออกหมายจับไม่ใช่ว่าไม่มีหลักฐานนะครับ นะแหล่งข่าวที่ผมได้มามีหลักฐานครับมีเส้นทางเงินมีอะไรต่างๆที่ไม่ออกหมายจับ เท่าที่ผมทราบมา ก็เนื่องจากว่า นะยังสามารถออกหมายเรียกได้ และรองโจ๊กเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่ได้มีพฤติการหลบหนีดังนั้น พนักงานสอบสวน ก็ต้องไปออกหมายเรียกและศาลก็ไม่ได้สั่งให้ไปออกหมายเรียกนะก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ แหล่งข่าวล่าสุดที่ผมได้มานั้นก็คือว่าผบ.ตร.ก็เตรียมที่จะ แต่งตั้งพลตำรวจเอก มาเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนเพื่อสอบสวนพลตำรวจเอกซึ่งก็เดาไม่ยากก็คือพลตำรวจเอก สุรเชษฐ์ <laughs> ไม่ต้องไปเหนียวอายแล้วครับอันนี้แหล่งข่าวที่ผมได้มาเขาก็จะตั้งสำนวนมาแล้วก็เสร็จแล้วก็เรียกมาสอบปากคำท่านรองโจ๊กก็จะต้องตกเป็นผู้ต้องหาแล้วก็ไปชี้แจง นะครับ นะในชั้นนี้รองโจ๊กก็ถือเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับยังไม่โดนแจ้งก็